ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาอยู่ในน้ำเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ วันนี้ก็มาบ้านสวนเหมือนเดิม บรรยากาศแดดร่มลมตกมาดูความ คืบหน้าเปลี่ยนแปลง นี่ครับ โอ้ทำบ่อบ่อพัก ริมริมสระน้ำ อันนั้นเขาเรียกต้นอะไร แมวมาตายใส่
ใช่ไปขุดหลุมฝังเลยเพิ่งเห็นเมื่อกี้
อืม สงสัยมันโดนหมากัด
น่าจะใช่
ไหนบอกจะทำห้องน้ำตรงไหน
ยังไม่ได้ทำเลย
เดี๋ยว ได้ช่างยัง
นะ
ได้ช่างยัง
ยัง
ทำทำตรงนี้เหรอ หรือว่าข้างหลังที่เดิม
ใช่ยังทำทำไว้ข้างหลัง
อืมโซนนู้นนะ อืมอันนี้ใบยอ
ไม่ยอม
ต้นยอพริก พริก อันนี้เขาเรียกปลาไหลเผือกป่าวะนี่
ไหน
เนี่ยไม่ใช่เนาะ
เต่าไว้แข้ง
อ๋อกาบหอยแครง ปลาไหลเผือกต้องอยู่ตามป่าตามเขาเนาะ อืม ข่าตะไคร้ใบมะกรูด มีร้านค้าป่ะท่านี้
อู้ต้องเข้าไปข้างในนู่น จะซื้ออะไรอ่ะ
โอ้เสียงนกอูด ซื้อเบียร์ไง
ยังเหมือน
ปล่อยไว้นั่นแหละเดี๋ยวมันก็ละลาย นะครับ ก็กะว่าจะรีโนเวทเป็นร้านกาแฟ ก็เดี๋ยวให้ช่วงโควิดหายก่อนครับ ก็ค่อยมา ว่ากันว่าจะทำแบบไหนรูปแบบไหน อันนี้ดอกอะไรป้อม
ว่านอะไรนะเขาไว้ทางงูสวัสด์อ่ะ
อ๋อ
เอาหัวไปไปฝนนะ
ดอกมันสวยดีนะดอกใหญ่เนาะ ปลาปลาปลา ชะอม ใบยอ ใบกะเพราใบโหระพา